สวัสดีครับ ผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมกับพี่เปิ้ลครับ ได้รถมารีวิวกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ รถที่เราเอามารีวิวเนี่ยก็จะเป็นรถ Ford XL Street นะครับ
ใช่
ช่วงนี้เนี่ยเราก็จะรีวิวรถ Ford กันหลายคันแล้วนะครับ อย่างครั้งที่แล้วเนี่ยเป็น เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับ
ใช่
จะเป็นแนวสายลุยแล้วก็ตกแต่งแบบออฟโรดนะครับ แต่ส่วนสำหรับคันนี้ครับ XL Street เนี่ยจะเป็นสายแบบ racing เอาใจวัยรุ่นมากๆนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยสวยงามแล้วก็โดดเด่นจากโรงงานมาแล้ว
อืม ใช่
นะครับ คันนี้นะเขาจะมีการตกแต่งในเรื่องของตัวลายสติกเกอร์
อืม
นะครับ แล้วก็ในเรื่องของพวกชุดแต่งต่างๆ ที่เป็นสีดำเงามา ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กสีดำเงา คือแบบสวยมากๆ สีเนี่ยเขาจะมีมาให้ด้วยกันทั้งหมด สี่ สีนะครับ ก็คือสีนี้เลย เป็นสีน้ำเงิน Lightning Blue นะครับ แล้วก็สีดำ Absolute Black นะครับ สีขาว Arctic White นะครับ แล้วก็สีสุดท้ายเนี่ยคือสีบรอนซ์อลูมิเนียมเมทัลลิกนะครับ พอเราใช้งานไปหลายๆวันเข้าเนี่ย ทาง Ford โทรบอกว่าคุณเอ็ม ถ้าเกิดคุณเอ็มอยากที่เอาไปแต่งนะ จัดการได้เลย
อืม
นะครับ เราก็เลยอ้าวสนุกแล้วทีนี้นะครับ
ใช่
คลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเอาคันนี้ไปแต่งด้วยนะครับ
อืม
แต่ในเมื่อไหนๆจะต้องไปแต่งแล้ว เราก็ต้องแบบไปหาคนที่เขาเป็นแบบว่าสายแต่ง Ford แบบแนวซิ่งเลยนะครับ
อืม
ผมก็เลยติดต่อทางพี่เมย์ไปนะครับ พี่เมย์เนี่ยเป็นกลุ่มของสับเด้งนะครับ
อืม อ่าฮะ
และหลายคนเคยดูคลิปของเราไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่ากลุ่มสับเด้งเนี่ยแต่งรถ Ford แบบสุดยอดมากๆนะครับ
ใช่
แนว racing แต่ละคันแต่ละคันเนี่ยคือแบบว่าสวยสุดๆเลย
จริง
นะครับ แล้วผมไม่ได้มาสายแบบสายรถเตี้ยสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยจะต้องไปปรึกษาพี่เมย์นะแล้วเดี๋ยววันนี้ครับ
อืม ใช่
เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปหาพี่เมย์กัน แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปรีวิวรอบคันของคันนี้แบบเต็มๆด้วย
อืม
นะครับ แล้วเดี๋ยวไปคุยพี่เมย์ว่าสำหรับคันนี้เนี่ย Ford XL Street เนี่ยเราจะแต่งกันแบบไหนดี
อ่าฮะ
นะครับ เราจะทำอะไรกับเขาบ้างนะครับ
ใช่
เราเดินทางกันดีกว่า ผมต้องบอกก่อนว่าสำหรับคันนี้เนี่ยตัวจอเนี่ยเขาให้มาเป็นจอตัว แปด นิ้วแบบทัชสกรีนนะครับแล้วก็เชื่อมต่อ
อืม
Android Auto Apple CarPlay นะครับสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นะครับ
อ่าฮะ อืม
ใน สาม คันที่เราเอาไปใช้มาเนี่ยคือใช้ได้หมดเลย แล้วพอใช้เสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยติดใจมันสบาย
ใช่ อ่าฮะ
คันนี้ก็ต้องใช้เหมือนกันนะครับ
มันง่ายใช่
แล้ววันนี้เนี่ยคือพี่เมย์เนี่ยก็ส่งตัว location มาแล้ว ผมจะลองเชื่อมต่อ Android Auto ให้เพื่อนๆได้ชมกัน เพราะว่าผมใช้เป็นโทรศัพท์ Samsung นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น iPhone เนี่ยก็จะเป็น Apple CarPlay นะครับ เวลาเชื่อมต่อไม่ยากเลย เพราะว่าตัว Ford เขาเนี่ยเขาจะมีช่อง ยู เอส บี มา สอง ช่องนะครับ เราก็ใช้เป็นตัวสายของเขาที่เป็นสายชาร์จโทรศัพท์นี่แหละนะครับ เชื่อมต่อไปเลยนะครับ นี่เลย อันนี้ก็จะขึ้นเห็นไหมครับ เป็น Android Auto นะครับ แล้วเราก็เปิดใช้งานดำเนินการต่อไปเลยนะครับ ยอมรับนะครับ นี่เลยเรียบร้อย อันนี้เราก็มาจับคู่ของเขาในมือถือนะครับ นี่เห็นปะ Assistant จะพร้อมช่วยเหลือคุณทันที Assistant เนี่ยคือจะเป็นระบบที่แบบว่า อ่า รับฟังคำสั่งเสียงนะครับ ไม่ยากไม่ยาก เรียบร้อยแล้วนี่นะครับ ก็พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะขึ้นเป็นหน้า Google Map แบบนี้นะครับ แล้วก็เราจะใช้งานได้สองแบบเลย เวลาเราจะค้นหาเนี่ยก็คือใช้เป็น search คำสั่งเสียงก็ได้นะครับ อย่างอันนี้เดี๋ยวเราลองไปอ่าที่อื่นก่อน ตลาดนัดเรือบิน
กำลังแสดงผลสำหรับตลาดนัดเรือบิน
นี่เห็นป่ะ อันนี้เราใช้คำสั่งเสียงในการพูดบอกไปปุ๊บ มันก็จะค้นหาอัตโนมัติ แล้วก็วิธีที่สองก็คืออย่างนี้ อย่างเงี้ยครับ ก็คือพี่เมย์ส่ง location มาให้ผม พอส่ง location มาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราสามารถคลิกที่ตัวเนี้ยนะครับ เพื่อที่จะเลือก location ได้ นี่ แล้วเราก็เลือกใช้แอปนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นไปที่หน้าจอนี้ เห็นปะอู่สีสับเด้ง by รถเมย์นะครับ เราก็คลิกตรงนี้นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือฟังก์ชันของการใช้งานตัวจอ แล้วก็เป็นการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะครับโอเค
อืม
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปหาพี่เมย์ดีกว่า
ค่ะ
ไปครับ ตอนนี้นะครับ เราใกล้ที่จะถึงพี่เมย์แล้วนะครับ พี่เมย์บอกว่าถ้าเกิดใกล้ๆจะถึงเนี่ยให้โทรบอกพี่ก่อน
อืม
นะครับ เผื่อพี่ไปส่งของอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องรอกันนานนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราโทรหาพี่เมย์ก่อนดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะโทรแบบที่ใช้การเชื่อมต่อแบบ Android Auto นะครับต้องบอกเลยว่าง่ายมากๆ
อืม
พอเราเชื่อมต่อ Android Auto แบบนี้แล้วที่เราดูเนไว้ตอนที่เรามาเนี่ย เวลาจะโทรออกเนี่ยโคตรง่ายนะครับพวงมาลัยเนี่ยเขาจะเป็นระบบ multifunction นะครับ ฝั่งนี้เนี่ย control ในเรื่องของโทรเข้าโทรออก แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานด้วยเสียงนะครับ แล้วก็ด้านบนเป็นในส่วนของอ่าเครื่องเสียงนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของ information นะครับ ข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์เนี่ยก็คือกดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะดูหน้าจอที่นี่เลยนะครับ ด้านในนะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราโทรหาพี่เมย์ก่อน เรากดนี้ปุ๊บนะครับเนี่ยพอกด ก็จะมีรายชื่อนะครับขึ้นมาแบบนี้เขาจะมีเบอร์โทรล่าสุดนะครับ รายชื่อเบอร์ติดต่อนะครับ แต่ทีนี้เราโทรหาพี่เมย์ไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ไปรายชื่อล่าสุดนะครับ แล้วก็นี่เลยโทรหาพี่เมย์สับเด้งนะครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับพี่เมย์ผมใกล้ถึงแล้วพี่
ครับผมผมอยู่ข้างนอกอะครับ
ครับ อยู่ข้างนอกเหรอพี่ ให้ผมไปรับไหม
ใช่ครับ ได้ได้ครับอยู่อยู่ข้างนอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่ง location ให้ก็ได้ครับ
ได้ได้พี่โอเคถ้าเดี๋ยวผมไปรับนะพี่
ครับผมครับผมเจอกันครับ
โอเคครับพี่เดี๋ยวเจอกันครับผมครับ
ครับ ครับครับครับ
พี่เมย์ส่ง location มายัง
ได้ส่งมาแล้ว
เออโอเคคลิก location ไปเลยก็ได้
โอเค
ไปเดี๋ยวไปรับพี่เมย์กันนะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับตัว Ford เนี่ยคือผมได้ขับมาหลายคัน
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามศูนย์
นะครับตั้งแต่คันสีแดงที่เราเคยไปขับมาคราวที่แล้วนะครับแล้วก็
อ่า ใช่
เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็คันนี้คันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกแหละว่าไปใช้มาหลายวัน
ร้อยเมตรกลับรถที่ซอยติวานนท์ปากเกร็ดยี่สิบสอง
นะครับแล้วก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบการขับขี่การใช้งานฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันสะดวกสบาย และสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเครื่องยนต์เนี่ยเขาเป็นเครื่องยนต์ตัว สองจุดสอง ลิตรนะครับ วี จี Turbo นะครับแล้วก็มี Intercooler มาด้วย ตัวนี้เป็นเทอร์โบแปรผันทำให้เวลาขับเนี่ยขับสนุกแล้วก็เหยียบติดเท้า
อือฮึ
นะครับตัวเครื่องยนต์เนี่ยให้แรงม้ามาถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์หก speed นะครับขับแบบสบายๆเข้าเกียร์นิ่มที่สำคัญเลยคันนี้เนี่ยพวงมาลัยเขาเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า นะครับก็เลยทำให้พวงมาลัยเนี่ยมีน้ำหนักเบานะครับเวลาแบบจอดหรือว่าเวลารถที่แบบไม่ได้เขยื้อนเยอะอะไรอย่างเงี้ยปกติถ้าเป็นพวงมาลัย power ธรรมดาเนี่ยจะหนักมากนะครับอันนี้ก็จะเบามากแล้วก็มีความคมมากเวลาเข้าโค้งเวลาอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกติดใจมากในการขับรถ Ford ที่เป็นกระบะ Ford Ranger ทุกรุ่นตอนนี้นะครับแล้วก็อย่างภายในอย่างที่เห็นนี่แหละว่ารูปแบบดีไซน์ต่างๆเนี่ยเขาจะดูแบบดูดุดุดูมีความดุดันสไตล์อเมริกันนะครับก็สวยงามตามสไตล์นะครับตัวเบาะนี้ก็เป็นเบาะผ้าแล้วก็มีกระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้าด้วยครับโอเคแล้วก็ตอนนี้ครับเราถึงที่หมายที่พี่เมย์ส่ง location มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราวนหาพี่เมย์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราใส่แมสกันด้วยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ช่วงโควิดด้วยรุนแรงนะครับใส่แมสก่อน โอเค เดี๋ยวไปหาพี่เมย์กัน สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวไปที่อู่พี่
ได้เลย
ขับไหมขับไหม
ได้ได้โอ้โหนี่รถใหม่เลยนี่
เออ เคยขับยังรุ่นนี้
ยังเลยเนี่ยรถรถใหม่เลยฮะได้ได้พี่ได้
งั้นเดี๋ยวลองดีกว่า เออโอเคพี่ เดี๋ยวผมขอนั่งข้างในแล้วกันเนาะเพราะจริงๆฟอร์ดข้างในกว้างมากเลยอันนี้เป็น
ได้พี่
Open Cab
อ๋อ
อ่าโอเค
ได้ได้ได้ ตอนนี้รถกี่โลแล้วพี่เนี่ย
สี่พันกว่าพี่ อืม โอเค แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่เมย์แล้วครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เมย์แนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกทีพี่
ผมเมสับเด้งครับ
ก็จริงๆเราเคยเจอกับพี่เมย์ไปแล้วรอบหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับจริงๆเราเจอตามงานกันบ่อยมากแต่ที่เคยถ่ายแล้วเป็นกระแสคือเมื่อตอนนั้นที่เรารวมตัวกันพี่เมย์เนี่ยก็จะเป็นสายของ Ford เลย
ใช่ครับ
นะครับปกติตกแต่งเกี่ยวกับอะไรบ้างพี่
จากที่ทำสีจัดทรงตอนนี้คือเริ่มมาเก็บเจาะเรื่องห้องเครื่องกันแล้ว
อ่า อ๋อนะครับ
ตอนนี้พัฒนาขึ้นมา
คือที่เราเจอกันรอบนั้นพี่ยังไม่มีอู่ส่วนใหญ่ตอนนั้นคือเราแต่งรถเอง
ใช่ครับทำตัวรถตัวเอง
อ่าแล้วปัจจุบันวันนี้คือมีอู่แล้วเมื่อกี้เนี่ยเราเข้าไปที่อู่พี่เมย์มาแล้วรอบหนึ่งแต่แบบด้วยความที่แบบว่ารถเยอะ
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
อ่า นะครับเราก็เลยพากันมาถ่ายที่นี่
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมารีวิวรอบคันคันนี้กันดีกว่าพี่
ได้ครับพี่
นะครับและหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นแต่ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถที่หล่อมาจากโรงงานเลย
ใช่ครับ
นะครับแต่มันไม่พอเดี๋ยวพวกเราจะพากันมาตกแต่งเพิ่มเติมกันอีก
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราดูจากด้านหน้าแล้วกันนะครับคันนี้เนี่ยไฮไลท์ของเขาเลยคือสติกเกอร์ลากจากตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงท้ายกระบะเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเขาก็จะมีลูกเล่นในส่วนของสีแดงที่ตรงกระจังหน้าเลยพี่นะ
ครับ ครับ
นี่ จริงๆตัวหน้านี้เป็นหน้าตัวใหม่ล่าสุดถูกไหมพี่กระจังหน้าแบบนี้
ใช่ครับ ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด
นะครับเป็นตัว สองพันยี่สิบเอ็ด เลยตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นสีดำเงานะครับมีโลโก้ฟอร์ดอยู่ตรงกลางแล้วก็มีลูกเล่นสีแดงอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ตรงชายกันชนด้านล่าง
ตัดดำ
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัดดำนะครับส่วนไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนแต่ก็จะมีเป็นแบบโคมดำด้านใน
ครับ
มีไฟเลี้ยวสีส้มนะครับชัดเจนเลยแบบนี้ล้อแม็กเนี่ยเขาให้ล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วมาเป็นล้อแม็กสีดำยาง สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะครับด้านข้างก็มีสติกเกอร์เหมือนกัน นะครับนี่ตัวท้ายกระบะฟอร์ดเนี่ยมีความจุเยอะที่สุด
ใช่ครับ
ห้าร้อยสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับต้องบอกเลยว่าความจุเยอะมากๆนะครับแล้วก็เรื่องของรอยต่ออะไรต่างๆของตัวกระบะเนี่ยมีความแข็งแรงมากแล้วก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆวันนี้เรามาหาพี่เมย์แล้ว
ครับ
นะครับก็กำลังจะหาไอเดียในการตกแต่งเพิ่มเติม
ครับ ยินดีครับ
นะครับจะมีรถของพี่เมย์วันนี้มาสามคัน
มาสามคันครับวันนี้
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเริ่มจากคันนี้แล้วกันคันนี้เนี่ยจะคล้ายๆกันคือคันนี้เป็นรถแคปเหมือนกัน
ใช่ครับแคป
เป็นตัวเตี้ยหรือตัวสูงพี่คันนี้
อันนี้จะเป็นตัวสูงครับ แล้วมาโหลดใหม่
อ๋อคือเดิมทีเป็นตัวสูง
เอามาโหลด ใช่ครับ
แล้วก็มาโหลดเตี้ย
ใช่ครับ
อย่างนี้ต้องทำอะไรบ้างพี่
เริ่มต้นเลยจัดทรง
ฮะ อ่า
จัดทรงก่อนเลย เปลี่ยนล้อเป็นยาง
ครับ
เป็นยางใส่สองห้าห้า ห้าสิบห้า
อันนี้สองห้าห้า ห้าสิบห้าก็จะได้ทรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอย่างนี้คันนู้นก็ใส่ยางไซส์นี้ได้
ใส่ได้ครับได้ครับ
อ๋อ
จัดทรงใหม่
เป็นล้อขอบสิบแปด
ครับ ใช่ครับคอคอสิบแปด
นะครับ ฝากระโปรงคาร์บอน
ใช่ครับ
นะครับอันนี้กระจังหน้า
เป็นเอเวอเรสต์สปอร์ต
อ๋อ
เป็นเอเวอเรสต์สปอร์ต คันนี้จะบอกก่อนว่าคันนี้เป็นเป็นปีสิบสอง
ครับ
แล้วก็เรามาจัดแปลงหน้าใหม่
อ๋อจากปี สองพันสิบสอง
ใช่ครับ
แปลงหน้าอันนี้เป็นกระจังหน้าเอเวอเรสต์อันนี้กันชนก็เอเวอเรสต์ด้วยปะ
ใช่ครับเอเวอเรสต์
กันชนเอเวอเรสต์ไฟหน้าก็ต้องเปลี่ยนใหม่
ใช่ไฟหน้าจะเป็นเอาไปแต่ง เป็น modify จากร้านพี่อ้น
อ๋อ
ร้านคำแหงร้อยแปดสิบเจ็ด
ครับ
ครับ เอามาแปลงใหม่
อันนี้ก็คือว่าเอาไฟเดิมใช่ไหมพี่
ไฟเดิมครับไปโม
แล้วก็ตกแต่งภายใน
ใช่ ใส่ครีบมัสแตง
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใส่ครีบมัสแตง
อ่า
แล้วก็ทำไฟตาแดง ใส่วงแหวน ใส่ daylight
อ๋อ โอ้โห
อัพใหม่ทั้งหมดครับ
สวยมาก
จากร้านพี่อ้นเลย
ดูแล้วมีอารมณ์เหมือนแบบเหมือน Ford Mustang
ครับผม
นะครับนี่เลยแล้วก็มีใส่ลิ้นนะครับด้านล่างอย่างนี้ความเป็นไปได้ที่คันตัว
เปิดไฟเลี้ยวจะวิ่ง
XL Street ผมจะจัดทรงนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้
ได้ครับ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางใหม่
นะครับ อ๋อ
แล้วก็จัดทรงเข้ามาใหม่ อันดับแรกเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางแล้วก็จัดทรง
อ่า
อ่ามันจะได้ทรงได้สวย
นะครับ อ่าได้ได้หนึ่งไอเดียแล้ว
กับล้อกับยาง ครับผม
เปลี่ยนล้อเป็นยางจัดทรงนะครับเรื่องของหน้าเดี๋ยวเราค่อยดูอีกทีว่าจะเอาไงดีโอเคคันถัดไปนะครับคันนี้
ครับ ครับ รถเซนุม
รถเสียหนุ่ม
ก่อนหน้านี้จะเป็นสีแดงเคยถ่ายไป
ที่ผมเคยมาถ่ายเขาแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนั้นตอนแรกเริ่มต้นเราจะเป็นสีแดงแก้ว
ครับอ๋อ
สีแดงแก้ว รอบนี้มาเปลี่ยนเป็นสีส้มเลย
นะครับ
โบบน เอฟ ห้าห้า
โอ้โหอลังการงานสร้างมาก
ท่อขึ้นใหม่หมดเลย
อันนี้เป็น เอฟ ห้าสิบห้า ตัวเล็กเป็นเทอร์โบอะไรพี่
สามพันครับสามพันซีซี
เป็นเทอร์โบสามพันอ๋อ
จากพี่ปิงเทอร์โบ
ครับ โอ้โหสวยงามมากอันนี้นะครับ
แล้วก็ทำสีห้องเครื่องใหม่ paint ลายใหม่หมดเลย
ครับ อ่า
paint ลายให้เข้าให้มันกลืนกับชุดสี
อ๋อเนี่ยจะมีทั้งฝาวาล์วทั้งตัวแผ่นด้านหน้ารวมถึงนี่ด้วยหม้อลมเบรก
ใหม่หมด ใช่ครับ หม้อลมเบรกครับผม
นะครับ โหสวยงามอลังการ นี่สุดที่สุดของสายฟอร์ดยังแบบนี้
ครับผม
<laughs> อลังมาก
รอเก็บจูนอีกหน่อยคันนี้ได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 ้วิ่งให้เห็นแน่
อ๋อ ครับเออเดี๋ยวไว้มีโอกาสพอเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมมาเก็บแบบละเอียดดีกว่านะครับภายในก็มีการตกแต่งเรียบร้อยแล้ว
ครับผม อ่ามีถังเบาะเคอร์กี้มีถังน็อตฉีด
นะครับ อ่านะครับมาโอเคคันต่อไปอันนี้เป็นรถพี่
ใช่ครับ
ใช่ไหมคันนี้เป็นรถปีอะไรพี่
ปีสิบสองเหมือนกันครับ
ปีสิบสอง
ใช่ครับมาแปลงหน้าใหม่
อ๋อ แล้วก็ใส่กระจังหน้า everest เหมือนกัน
ใช่เอเวอเรสต์สปอร์ต
นะครับ นี่แล้วก็ไฟหน้า
ไฟหน้าตัวนี้ผมจะเป็นตัวสองพันยี่สิบเอ็ดเป็น
สองพันยี่สิบเอ็ด
ใช่เป็นตัวของ Wildtrak สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับอ๋อนี่ก็เป็นฝากระโปรงคาร์บอนอุ้ยอันนี้ฝากระโปรงแบบเป็นแบบเจาะด้วย
ใช่ครับโชว์ห้องเครื่อง
นะครับ อ๋อ อันนี้ฝากระโปรงของพี่เอ็มธนูทอง
พี่เอ็มครับ พี่เอ็มครับนี่สั่งสั่งโมขึ้นมาใหม่เลย
โอ้ อ๋ออันนี้สั่งพิเศษเลย
เฉพาะฟอร์ดใช่ครับ
ครับนี่สวยงามมากนี่เป็นไงด้านข้างก็จะมีงานคาร์บอนนะครับ
บานแรกเลย ครับ
นี่สวยงาม
รอบนี้ก็จะมีพวกปั๊มขึ้นมารถผมก็จะมีปั๊มขึ้นมาอีก
เฮ้ย อ๋อใส่เบรกเอเลด
รอบที่แล้วยังไม่มีเบรกครับ
ครับ นี่
เบรก
เฮ้ยสวยงามสวยมากๆแล้วคือแบบไฟมันมีหลายตัวมากเลยนะ
ใช่ครับ
ไฟนี่ก็แบบนึง
ใช่ครับ
ตรงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
แล้วก็มี daylight ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ไอตัวนี้จะเป็น
นี่
แอล อี ดี ไอนี้ยังเป็นหลอดอยู่
อ๋อ ครับ
เป็นหลอดอยู่
แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบกลม
ใช่ครับ
ก็มี daylight เหมือนกัน
มี daylight เหมือนกัน
ตัวนู้นเป็นแบบมัสแตง
มัสแตง
โอ้โหตายแล้ว
แต่งสไตล์มัสแตง
เอาไงดีพี่แล้วอย่างของเราจะเอาไงต่อดี
ไอเดียเลยอันแรกเลยนะ
ฮะ
ฝาโปร่งคาร์บอนแน่นอน
คาร์บอน
นะต้องเปลี่ยนฝาโปร่งคาร์บอน
อ่า นะครับ
ไฟหน้าใส่ยัดเป็นโปรเจคเตอร์
อ่า เป็นโปรเจคเตอร์
วาง daylight
ครับ
เล่โปรเจกต์ของผมกระจังหน้า
อ่า อ่า
ต้องเปลี่ยนใหม่เป็นกระจังแต่ง
อ่า
โอ้โห
มันมีหลายแบบมากเลยอะตอนนี้
มีหลายแบบครับมีหลายแบบ
มีทั้งที่เป็นตัว everest ที่เราเห็นเมื่อกี้เป็นกระจังหน้าฟอร์ด
ใช่ครับ แต่รุ่นเราจะเป็น เอ็กซ์ แอล ที
อ่า
ผมจะทำใส่กระจังแต่งเป็นตรงรุ่นของมันเลย
เอาเป็นตรงรุ่นเลย
ตรงรุ่นเลย
ครับ
มันจะเป็นกระจังแต่งของมัน
อ่าแล้วอะไรต่ออีกพี่
ทีนี้ช่วงหน้ามาเรายังยึดกันชนเดิมเดี๋ยวผมจะใส่ลิ้นให้
ครับ มีลิ้นด้วยเหรอ
มีลิ้นสเกิร์ตมีลิ้นชายล่างเอ้
อ่า ต้องเริ่มจินตนาการตามคนดูต้องเริ่มจินตนาการตามแล้วแต่จริงๆเราไม่ได้ให้จินตนาการแค่นั้นเพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปแต่งให้ดูด้วย
เริ่มต้น ครับผม
นะครับอันนี้คือด้านหน้ามีฝากระโปรงกระจังหน้าไฟหน้าลิ้นใช่ไหม
ครับ ลิ้นครับ
นะครับแล้วด้านข้างด้านข้างเอาอะไรต่อดีพี่
ด้านข้างเดี๋ยวทำลายสติกเกอร์หน่อย
ครับ
ทำลายหน่อยทำลายข้างหน่อย
อ่า อ๋อ
อ่าทำลายข้างหลังคาติดหลังคาแก๊ปหน่อยใส่แก๊ปซิ่งหน่อย
อ่าใส่แก๊ปหลัง
ใส่แก๊ปหลังแก๊ปหลังซิ่งหน่อย
นะครับ ทำลายข้าง
ใช่ครับ
จัดทรงไหม
จัดทรงจัดทรงเปลี่ยนล้อหน่อย
จริงๆอันนี้ต้องแทบจะอันดับแรกเลย
ใช่ครับเริ่มต้นคือจัดทรง
<laughs> นะครับ อ่า
เปลี่ยนล้อใส่ขอบสิบแปดเปลี่ยนล้อใส่ยางหน่อย
อ่าทีนี้ตะกี้เรามีแบบอย่างไม่ต้องยางบางก็ได้
ใช่ครับ
ถ้าเอาจะแบบใช้งานในชีวิตประจำวันสนุกสนุกก็
ใช้งานจริง ใช่ครับ
ยางแบบสักสองห้าห้าห้าสิบ
ใช่ครับกำลังดีครับ
อ่านะครับก็ไม่ต้องโหลดเยอะ
ใช่
นะครับนี่ทางอู่พี่ทำอะไรให้ผมได้บ้าง
เดี๋ยวผมจัดการด้านหน้าให้เลย
ด้านหน้าก็คือมีกระจังหน้า
ครับ ครับผม
ไฟหน้า
ไฟหน้า
แล้วก็
ลิ้นล่าง
ลิ้นล่าง
ใช่ครับ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวต้องฝากพี่เมย์ด้วย
ครับผม
นะครับก็
ยินดีครับ
เดี๋ยวให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยติดตามชมแล้วกันว่าสำหรับคันนี้นะครับแต่งออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ในคลิปต่อไปเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปทุกที่เลย
ครับ
ก็คือเดี๋ยวพี่เมย์จะแต่งด้านหน้าไว้ให้เรา
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปจัดทรงนะครับไปเปลี่ยนฝากระโปรงทำสติกเกอร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดทำอะไรเนี่ยให้ติดตามชมในคลิปถัดไป
ครับ ได้ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาดูด้วย นะครับว่าพอเสร็จเรียบร้อยแล้วจะหล่อขนาดไหนนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับใครจะติดตามพี่เมย์ตอนนี้ติดตามได้ที่ไหนบ้างพี่
ครับผม ใน Facebook ก็ได้ครับ
ครับ
ลาดศักดิ์เรนเจอร์นะครับ
อ่า
แล้วก็หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ดแปดเก้า
ครับ
สอง ห้า เก้า สอง ครับ
อ่า
ยินดีให้คำปรึกษาครับว่าแต่งฟอร์ดครับ
นะครับก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ของพี่เมย์เขาเรียกว่าแทบจะครบวงจร
ครับ
ภายนอกภายใน
ครับ
นะครับห้องเครื่อง
ครับ
นะครับทำให้หมดนะครับก็ติดต่อพี่เมย์มาได้หรือว่าใครอยากจะย้อนกลับไปดูคลิปเก่าที่เราเคยมาถ่ายตรงเนี้ย
ใช่ครับ
มีหลากหลายรุ่นให้เลือกชมนะครับว่าอยากที่จะทำแบบไหน
ครับ
step ไหน
ครับ
นะครับสอบถามพี่เมย์ได้เลยโอเคถ้างั้นฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับเราจะแต่งออกมาเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราสองคนลาไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ